ฉันไม่รู้ว่าฉันจะก้าวเดินต่อไปยังไงฉันจะก้าวไป ฉันจะถอยหลัง ฉันจะก้าวหรือฉันจะเลี้ยวซ้าย ฉันจะขวาฉันจะก้าวเดินต่อไปยังไง ฉันไม่รู้เส้นทางชีวิตมันช่างเครียดยิ่งนะเครียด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  เครียด โยนโทรศัพท์ทิ้ง ต่อยกำแพง เครียดเครียดเครียดเวลาเครียดเราต้องทำอะไร เครียดนับหนึ่ง 1 2 3ปลาฉลามขึ้นบก 4 5 6จิ้งจกยัดไส้7 8 9ฉันจะตีหน้าเธอ 1 2 3 4 5 ขอไข่